การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่เปิดฉากขึ้นในวันนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทั่วทั้งโซเชียล และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่แฟนกีฬาชาวอาเซียนพูดถึงมากที่สุด เพราะทันทีที่การแข่งขันวันแรกจบลง ประเทศไทยได้สร้างผลงานชนิด ไม่ทิ้งฝุ่น ด้วยการกวาดไปถึง สิบแปด เหรียญทองนำโด่งยืนหนึ่งแบบไร้คู่แข่งขณะที่เวียดนามซึ่งเคยเป็นเจ้าซีเกมหลายสมัยกลับได้เพียง สอง เหรียญทองแบบช็อกแฟนบอลส่วนกัมพูชาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าภาพและสร้างกระแสดราม่ามาแล้ว กลับไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้แม้แต่เหรียญเดียวในวันเปิดสนาม ทำเอาโซเชียลเดือดและกลายเป็นกระแสถล่มกันอย่างดุเดือดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เช้าวันพิธีเปิดแข่งขันบรรยากาศเปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง นักกีฬาไทยเดินเข้าสนามด้วยความมั่นใจ เสียงเชียร์ของแฟนกีฬาชาวไทยปรบมือดังกึกก้องเต็มอัฒจันทร์ ธงชาติไทยโบกสะบัดตลอดแนวทางเข้าพร้อมเสียงตะโกน ไทยแลนด์สู้ๆ กึกก้องสนามบ่งบอกความเชื่อมั่นว่านี่อาจเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าอาเซียนอีกครั้ง หลังจากที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยต้องเจอกับคำถามว่าจะกลับมาผงาดได้หรือไม่ ท่ามกลางประเทศคู่แข่งที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเวียดนามที่เคยประกาศลั่นว่ากำลังจะเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน และกัมพูชาที่เคยจุดประเด็นดราม่าร้อนแรงในซีเกมครั้งก่อน ทันทีที่การแข่งขันเริ่มขึ้นกลายเป็นวันแห่งความสุดยอดของนักกีฬาไทยแทบทุกสนาม ว่ายน้ำเริ่มต้นด้วยทองชุดแรกนักกีฬาว่ายน้ำไทยทำเวลาได้เหนือคู่แข่งแบบไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยี วี เอ อาร์ ไม่มีดราม่าไม่ต้องนั่งลุ้นผลทบทวนเหมือนบางประเทศ แฟนไทยต่างพากันคอมเมนต์ นี่แหละฝีมือจริงล้วนๆ ขณะที่ต่อเนื่องในกีฬายกน้ำหนัก นักกีฬาไทยสร้างความประทับใจด้วยการทำลายสถิติด้วยน้ำหนักที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เมื่อประกาศตัวเลขคะแนนบนสกอร์บอร์ด แฟนกีฬาทั้งในสนามและออนไลน์ถึงกับระเบิดเสียงเฮกึกก้อง สื่อเวียดนามบางสำนักถึงกับพาดหัวข่าวว่า ไทยกลับมาคืนบัลลังก์หรือไม่ เป็นคำถามที่ถูกพูดถึงทั้งอาเซียนในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังการแข่งขันจบลง ในกีฬากรีฑาวันนี้คือโชว์ของไทยอีกเช่นกัน นักวิ่งทีมชาติไทยปรากฏขึ้นบนลู่วิ่งด้วยความมั่นใจ สายตาคมกริบตั้งเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่ก่อนออกสตาร์ท ในประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย ซึ่งเป็นไฮไลท์ขององค์การแข่งขันนักกีฬาไทยออกตัวได้อย่างเหนือชั้น ทิ้งคู่แข่งแบบไม่ต้องลุ้นภาพช้า เสียงผู้บรรยายยังไม่ทันกล่าวจบประโยคสุดท้าย เขาก็พุ่งเข้าเส้นชัยด้วยเสียงโห่ร้องกึกก้อง ทองแรกกรีฑาเป็นของไทย ทำเอาโซเชียลติดเทรนด์ทันทีคลิปถูกแชร์อย่างรวดเร็ว พร้อมข้อความ ไทยกลับมาแล้วจริงหรือ กลายเป็นประเด็นเดือดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วอาเซียน แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องจับตาเป็นพิเศษ คือผลงานของเวียดนามทีมที่มักถูกยกให้เป็นคู่แข่งสำคัญที่สุดของไทยในช่วง สิบ ปีหลัง แม้เปิดตัวอย่างมั่นใจแต่นักกีฬาเวียดนามกลับเสียคะแนนผิดพลาดในหลายประเภท หลายครั้งที่อยู่ในตำแหน่งลุ้นเหรียญทองแต่จบเพียงเหรียญเงินและเหรียญทองแดง ช็อกแฟนกีฬาที่คาดหวังว่าจะเปิดได้อย่างยิ่งใหญ่ ผลลัพธ์คือ สอง เหรียญทองเท่านั้นในวันแรก ทำให้เกิดกระแสถกเถียงกันทั่วทั้งเวียดนาม บางเสียงบ่นว่าการเตรียมทีมยังไม่พร้อม บางเสียงตำหนิงานบริหารขณะที่สื่อบางสำนักออกมาชี้ว่าครั้งนี้ ไทยแกร่งขึ้นกว่าที่คาดไว้มาก ด้านกัมพูชาซึ่งแฟนกีฬาจำภาพซีเกมครั้งก่อนที่เกิดดราม่าเรื่องกฎกติกาและการจัดการแข่งขันทำให้แฟนกีฬาหลายชาติต่างไม่พอใจและโจมตีอย่างรุนแรง แต่คราวนี้กลับไร้ความได้เปรียบ ไม่มีรายการที่สร้างความได้เปรียบพิเศษใดๆผลลัพธ์คือ ศูนย์เหรียญทองในวันแรก ทำเอาโซเชียลระอุอีกครั้งมีคนคอมเมนต์ประชดว่า ไม่มี host mode ผลก็แบบนี้แหละ ขณะที่บางคอมเมนต์กล่าวแรงว่า นี่คือความจริงของกีฬาเมื่อแข่งขันกันด้วยฝีมือเท่านั้น ประโยคเหล่านี้ถูกแชร์ไปทั่วทั้งโซเชียลอย่างรวดเร็ว ด้านแฟนกัมพูชาบางส่วนโต้กลับว่าซีเกมเพิ่งเริ่ม ยังเหลือเวลาอีกมากและอย่าเพิ่งตัดสินกันเร็วเกินไป สำหรับทัพนักกีฬาไทยกระแสชื่นชมล้นหลามตั้งแต่การเตรียมตัวอย่างเป็นระบบ การสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนความตั้งใจทุ่มเทของนักกีฬาความร่วมมือของทีมโค้ชที่วางแผนอย่างละเอียด ขั้นตอนการฟื้นฟูร่างกายที่ทันสมัย และความมุ่งมั่นที่ไม่ได้มองว่าซีเกมเป็นแค่การแข่งขันในภูมิภาค แต่คือเวทีสร้างแรงบันดาลใจและก้าวสู่ระดับโลก ความสำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการพัฒนาอย่างจริงจังต่อเนื่องหลายปี เสียงเชียร์ Thailand Number One ดังกระหึ่มในคอมเมนต์เมื่อทุกภาพความสำเร็จถูกเผยแพร่ออกไป โลกโซเชียลเต็มไปด้วยวิดีโอไฮไลท์ชัยชนะ การสัมภาษณ์น้ำตาของความดีใจธงชาติไทยบนยอดเสาเพลงชาติที่ดังก้องทำให้แฟนไทยหลายคนกล่าวว่า น้ำตาไหลอีกแล้วทำไมภูมิใจแบบนี้ ความรู้สึกเช่นนั้นสะท้อนว่าซีเกมครั้งนี้มากกว่ากีฬา แต่มันคืออารมณ์ร่วมความภาคภูมิใจและการกลับมาเป็นผู้นำในสายตาของอาเซียน เมื่อผลรวมวันแรกออกมาไทยคว้า สิบแปด ทองเวียดนาม สอง ทองอินโดนีเซียจี้ตามแบบเงียบเงียบฟิลิปปินส์และมาเลเซียเก็บแต้มไปตามเป้า แต่สิ่งที่สั่นสะเทือนคือชื่อ กัมพูชาศูนย์ และกลายเป็นประเด็นวิจารณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง หลายคนมองว่าครั้งนี้คือบทพิสูจน์ว่ากีฬาไม่ใช่การสร้างเงื่อนไข หรือการออกกติกาเพื่อเอื้อประโยชน์ การแข่งขันของจริงคือการวัดกันด้วยความสามารถล้วนๆและความพ่ายแพ้ในวันนี้อาจเป็นแรงผลักดันให้กัมพูชากลับมาทบทวนและพัฒนาอย่างจริงจัง ในคืนวันแรกนี้สื่อใหญ่หลายสำนักเริ่มขยับพาดหัว สื่อไทยพูดถึงการกลับมาทวงบัลลังก์ สื่อเวียดนามตั้งคำถามว่านี่คือสัญญาณเตือนหรือไม่ สื่ออินโดนีเซียมองว่าซีเกมปีนี้กำลังเปลี่ยนโฉมการแข่งขัน ส่วนแฟนกีฬาชาวไทยยังคงติดตามผลด้วยหัวใจพองโต และความหวังว่าในอีกหลายวันข้างหน้าแดนสยามจะยังคงรักษาความยอดเยี่ยมและอาจสร้างสถิติใหม่ วันแรกจบลงแต่กระแสยังไม่หยุดซีเกม สองพันยี่สิบห้า เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นแต่เสียงที่ดังกึกก้องไปทั่วอาเซียนในวันนี้คือ ไทยกลับมาแล้ว และครั้งนี้ไม่ใช่การประกาศลอยๆ แต่เป็นผลงานในสนามที่ตอบทุกคำถาม ประเทศไทยก้าวขึ้นแท่นนำแบบไม่เผื่อที่นั่งให้ใคร นี่แค่วันแรกแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนชนิดที่ทุกชาติต้องหันมามอง ไทยประกาศศักดาแบบไม่ต้องพูดเยอะ เรียบง่ายสง่างามและตอบด้วยเหรียญทอง สิบแปด เหรียญที่พูดแทนทุกอย่าง